เคยลองนั่งนิ่ง ๆ แล้วถามตัวเองดูไหมคะว่าแบบประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตเราเนี่ย ทั้งภาพที่เห็นเสียงที่ได้ยินความรู้สึกต่างๆ หรือแม้แต่ความคิดที่มันผุดขึ้นมาเอง ทั้งหมดนี่มันเริ่มต้นที่จุดไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่เราได้มา ชี้ว่าจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทั้งหมดในระบบเราเนี่ยอยู่ที่interface 6 ตัวที่เรียกว่าสฬายตนะ ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นๆในชื่ออายตนะ 6
ครับ ประสาทสัมผัสทั้ง 6
ใช่ค่ะ แต่ข้อมูลบอกว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย
ใช่เลยครับคำว่า interface นี่เหมาะมากเลยนะ เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเขาวิเคราะห์สฬายตนะในเชิงพุทธปรัชญาว่ามันคือ ประตูเชื่อมต่อที่เชื่อมโลกภายในของเรากับโลกภายนอกที่มีสิ่งเร้าต่างๆ อยู่ตลอดเวลา ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสำรวจครับ ว่าประตู 6 บานนี้มันทำงานสองหน้าได้ยังไง ด้านหนึ่งมันเป็นทวารแห่งสังสารวัฏ
อืม
คือ เปิดรับกิเลสเข้ามาทำให้เราวุ่นวายอยู่ในความทุกข์ แต่อีกด้านหนึ่ง มันก็เป็นประตูสู่พระนิพพานได้เหมือนกัน คือเป็นสมรภูมิสำคัญที่เราจะใช้เจริญปัญญาเพื่อเป็นอิสระ เราจะค่อยๆคุยกันไปทีละขั้นครับ ตั้งแต่โครงสร้างของมัน ไปจนถึงวิธีปฏิบัติที่จะเปลี่ยนเราจาก ทาสของประตู ไปเป็นนายทวารที่รู้ทัน
โอ้โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนเรากำลังจะเข้าไปดูแผนผังของระบบปฏิบัติการที่ควบคุมชีวิตเราอยู่เลย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าโครงสร้างของสฬายตนะมีสองส่วนที่ต้องทำงานคู่กันเสมอ คืออายตนะภายในกับอายตนะภายนอก
ครับ เริ่มจากข้างในตัวเราก่อนเลย คืออายตนะภายใน 6 อย่าง ก็คือประตูรับรู้พื้นฐานที่เราคุ้นกันดี จักขุ ตา โสตะ หู ฆานะ จมูก ชิวหา ลิ้น กายะ กาย และก็มโน คือใจ ซึ่งแต่ละประตูนี้ก็จะมีคู่ของมันที่อยู่ข้างนอก ที่เรียกว่าอายตนะภายนอก ก็คือ รูปคู่กับตา เสียงคู่กับหู กลิ่นคู่กับจมูก ไปเรื่อยๆ จนถึงธรรมารมณ์หรือเรื่องราวที่ใจนึกคิดคู่กับใจ มันเป็นคู่ที่ขาดกันไม่ได้เลยครับ
มีประเด็นที่ดิฉันว่าน่าทึ่งมากในเอกสารนะคะ คือเขาเปรียบเทียบว่าประตูทั้ง 6 นี้ไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของประสบการณ์นะ
ครับ
แต่มันคือขอบเขตทั้งหมดของโลกที่เราสามารถรับรู้ได้เลย เหมือนเป็น operating system ของเราจริง ๆ คือไม่มีอะไรเลยที่เราจะรับรู้ได้ถ้ามันไม่ผ่านเข้ามาทางประตู 6 บานนี้ เดี๋ยวนะคะ นี่กำลังจะบอกว่าโลกจริง ๆ แบบที่มันเป็นอยู่ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นหรือได้ยินเลย แต่เป็นแค่เวอร์ชั่นที่ตาหูของเราแปลผลให้เท่านั้นหรอคะ เหมือนเราทุกคนกำลังดูหนังเรื่องเดียวกัน แต่ผ่านจอคนละยี่ห้อแบบนั้นเลยหรือเปล่า
ตรงประเด็นเลยครับ นั่นคือมุมมองเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งมากที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้เลย ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นมุมมองเชิงปรากฏการณ์วิทยา คือโลกภายนอกจะมีความหมายขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อมันมีความสัมพันธ์กับผู้รับรู้เท่านั้น
อ๋อ อ
เสียงดนตรีที่ไพเราะจะไม่มีอยู่จริงถ้าไม่มีหูที่จะได้ยินมัน
ค่ะ
แนวคิดนี้มันสั่นคลอนความเชื่อพื้นฐานของเราเลยนะ ที่ว่า โลกกับตัวเราเป็นสองสิ่งที่แยกจากกันเด็ดขาด แต่จริงๆ แล้วมันคือสิ่งที่ต้องอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นของประสบการณ์ทั้งหมด
โห แค่ฟังแบบนี้ก็รู้สึกว่าโลกทัศน์เราเปลี่ยนไปเลยนะคะ แล้วในเอกสารยังเจาะลึกลงไปอีกในระดับที่เรียกว่าอภิธรรม บอกว่าตาที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงลูกตาทั้งลูก
ครับ
แต่หมายถึงแค่ปสาทรูป ซึ่งเป็นส่วนที่ไวต่อการรับภาพจริง ๆ เท่านั้น เหมือนเซ็นเซอร์ในกล้องดิจิตอลเลย ละเอียดมาก
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ ปสาทรูปคือภาวะที่ไวต่อการกระทบที่ละเอียดอ่อนมาก มันคือตัวเซ็นเซอร์จริง ๆ ส่วนลูกตาที่เป็นเนื้อเนื้อคือตัวกล้อง หรือฮาร์ดแวร์ที่ห่อหุ้มไว้อีกที
อืม
เช่นเดียวกันกับใจหรือมโน ก็ไม่ได้หมายถึงสมองที่เป็นก้อนๆ แต่หมายถึงกระแสของจิตที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วต่อเนื่องกัน การวิเคราะห์ที่ละเอียดขนาดนี้มีเป้าหมายเพื่อทำลายความยึดมั่นในตัวตนของเราอย่างถึงรากถึงโคนเลยครับ
ค่ะ
เพราะมันชี้ให้เห็นว่า แม้แต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นของเราที่สุดอย่างตาหรือใจ จริงๆ แล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งถาวร ไม่ใช่ก้อนอะไรที่เป็นของเราจริง ๆ แต่เป็นแค่กระบวนการที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไปในเสี้ยววินาที
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพโครงสร้างแล้วว่ามันมีประตู 6 บาน กับสิ่งเร้า 6 อย่างที่ต้องทำงานคู่กัน แต่ที่ยังสงสัยคือ แล้วแค่การเห็นรูป ได้ยินเสียงเฉยๆเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตถึงขั้นเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ไปได้ยังไงคะ จุดเชื่อมมันอยู่ตรงไหน
คำถามดีมากครับ นี่คือหัวใจของเรื่องเลย ในเอกสารชี้ว่าสฬายตนะคือองค์ประกอบลำดับที่ 5 ในวงจรที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท
ปฏิจจสมุปบาท
ครับ หรือกฎแห่งการอาศัยกันเกิดขึ้น ซึ่งเป็นคำอธิบายกระบวนการเกิดทุกข์ที่ละเอียดที่สุดเลยก็ว่าได้ สูตรของมันเริ่มต้นว่า เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย สฬายตนะจึงมี
นามรูป อีกคำศัพท์เทคนิคมาแล้ว ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์อีกครั้ง นามรูปก็คือตัวเครื่องทั้งหมด รูปก็คือส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ จับต้องได้ คือร่างกายของเรานี่แหละ
ค่ะ
ส่วนนามคือส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์พื้นฐานที่มองไม่เห็น แต่มีอยู่จริง เช่นความจำ ความรู้สึกหรือเจตนา พอมันมีตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์ ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์หรือก็คือมีนามรูปแล้ว มันถึงจะสามารถสร้างช่องทางเชื่อมต่อหรือ interface
อ๋อ
อย่างพอร์ต USB หรือหน้าจอเพื่อใช้ปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกได้ครับ ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้
เข้าใจแล้วค่ะ มีตัวเครื่องก่อนถึงจะมีช่องเสียบ USB และสฬายตนะหรือช่องทางเชื่อมต่อนี้เองที่เป็นปัจจัยให้เกิดลำดับถัดไป คือ เพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะจึงมี ผัสสะก็คือการกระทบหรือ contact สินะคะ
ใช่ครับ และผัสสะนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของปฏิกิริยาลูกโซ่ทั้งหมด ในเอกสารถึงได้เรียกสฬายตนะว่าเป็นสนามรบ ที่โลกภายนอกกับโลกภายในมาปะทะกัน
สนามรบเลย
ครับ และผัสสะคือประกายไฟแรกที่จุดชนวนระเบิดลูกโซ่ที่นำไปสู่ความทุกข์ทั้งหมด ซึ่งกลไกของมันก็ท้าทายความเข้าใจแบบสามัญสำนึกของเราอีกแล้วครับ
ท้าทายยังไงคะ
ปกติเราจะคิดว่าเราเป็นคนเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ในทางพุทธปรัชญา การเห็นไม่ใช่การกระทำของตัวตน แต่มันเป็นแค่เหตุการณ์หรืออีเวนท์ที่เกิดขึ้น เมื่อองค์ประกอบ 3 อย่างมาประชุมพร้อมกันพอดี คือ 1. อายตนะภายในที่ยังใช้การได้ดี
ตาไม่บอด
ครับ 2. อายตนะภายนอกปรากฏในระยะ คือมีรูปให้เห็น และ 3. มีจักขุวิญญาณ หรือความรับรู้ทางตาเกิดขึ้น ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป เหตุการณ์เห็นก็ไม่เกิดขึ้น
อ๋อ
ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เราเห็น แต่เป็นการเห็นมันเกิดขึ้น นี่คือการสาธิตหลักอนัตตา หรือความไม่มีตัวตนในทุกขณะจิตของการรับรู้เลย
โห พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเหมือนชีวิตเราที่ผ่านมาโดนระบบอัตโนมัติมันหลอกมาตลอดเลยนะคะ แค่มีอะไรมากระทบ หรือผัสสะปุ๊บ โปรแกรมขั้นต่อไปก็ทำงานทันที คือเกิดเวทนาหรือความรู้สึก ชอบ ไม่ชอบ หรือเฉยๆ
ครับ
แล้วพอชอบปุ๊บ ตัณหาหรือความอยากได้ก็วิ่งตามมาทันที พอไม่ชอบ ตัณหาที่อยากจะผลักไสก็เกิดขึ้น แล้วมันก็กลายเป็นความยึดมั่นถือมั่นจนเป็นกองทุกข์ทั้งก้อน เป็นวงจรอัตโนมัติจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเร็วมาก เร็วกว่าการคิดอย่างมีเหตุผลของเราซะอีก เราเห็นของสวยปุ๊บ ความรู้สึกสุขมันเกิด และความอยากได้มันก็ตามมาติดๆเลย โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
จริงค่ะ
นี่คือวงจรที่ทำให้เราติดอยู่ในสังสารวัฏและทั้งหมดนี้เริ่มต้นที่ประตูทั้ง 6 นั่นเอง
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ เหมือนเราไม่มีทางเลือกเลย แต่ในทางปฏิบัติมันยากมากเลยนะ การจะแค่รับรู้โดยไม่ตัดสินเนี่ย พอเห็นของสวยๆ ใจมันก็ชอบไปแล้ว
อืม
หรือได้ยินคำด่ามันก็โกรธไปแล้วโดยอัตโนมัติ สติมันจะตามทันปฏิกิริยาที่เร็วกว่าความคิดพวกนี้ได้ยังไงคะ แน่นอนว่าทางแก้คงไม่ใช่การไปทำลายตาให้บอดหรือหูให้หนวกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์เลย ในทางตรงกันข้ามฝ่ายดับทุกข์ในปฏิจจสมุปบาทจะกล่าวว่า เพราะสฬายตนะดับ ผัสสะจึงดับ ไปเรื่อยๆ จนทุกข์ดับ คำว่าดับในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำลายประตูให้พังลง แต่หมายถึงการทำให้สฬายตนะดับจากการเป็นเชื้อเพลิง ที่จะนำไปสู่กิเลสและทุกข์ต่างหาก
อธิบายเพิ่มอีกนิดได้ไหมคะ ดับจากการเป็นเชื้อเพลิงนี่เป็นยังไงอะ
พูดง่ายๆคือ ประตูยังทำงานเป็นปกติทุกอย่างครับ ตายังเห็นรูป หูยังได้ยินเสียง แต่ด้วยอำนาจของสติและปัญญาที่เราฝึกฝนมาดี ปฏิกิริยาลูกโซ่อัตโนมัติที่เคยวิ่งจากความรู้สึก หรือเวทนา ไปสู่ความอยากหรือตัณหา มันถูกตัดขาดลงตรงนั้น
อ๋อ
มีคำเปรียบเทียบในเอกสารที่คมคายมากครับ เขาบอกว่าสฬายตนะดับในแง่ของการเป็นประตูให้โจรเข้ามาปล้นเมือง
โจรคือกิเลส เมืองคือจิตใจ
ถูกต้องครับ มันกลายเป็นแค่ประตูที่ทำหน้าที่รับรู้สภาวะต่างๆ ตามความเป็นจริง โดยไม่ปรุงแต่งด้วยความยินดียินร้ายอีกต่อไป ประตูมันก็ยังเป็นประตูเหมือนเดิม แต่แทนที่โจรจะวิ่งเข้าออกได้ตามใจชอบ ตอนนี้มีปัญญาเป็นยามเฝ้าอยู่หน้าประตูแล้ว โจรมาก็เห็น แต่ไม่ให้เข้าบ้าน จิตใจเราก็ปลอดภัย
ภาพชัดเจนมากค่ะ เปลี่ยนจากประตูที่เปิดอ้าซ่า เป็นประตูที่มีการ์ดคอยคุมอยู่ แล้ววิธีปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เพื่อให้เรากลายเป็นนายทวารที่คอยเฝ้าระวังประตูนี้คืออะไรคะ ในเอกสารก็ชี้ไปที่การเจริญสติในมหาสติปัฏฐานสูตร
ครับ
โดยเฉพาะหมวดที่เรียกว่าอายตนะบรรพ
สิ่งที่น่าสนใจมากในการปฏิบัติหมวดนี้ คือมันเป็นการยกระดับการเจริญสติขึ้นไปอีกขั้นครับ จากเดิมที่เราอาจจะเฝ้าดูแค่เนื้อหาของประสบการณ์ เช่น ลมหายใจเข้าออก
ค่ะ
แต่ในหมวดอายตนะบับนี้ เราจะเปลี่ยนมาเฝ้าดูกระบวนการของประสบการณ์เองเลย
ดูกระบวนการนี้เป็นยังไงคะ ช่วยยกตัวอย่างได้ไหม
ได้เลยครับ สมมุติว่าเราได้ยินเสียงคนนินทาเรา ซึ่งเป็นอายตนะนอกผ่านหู คืออายตนะใน โดยปกติแล้ว จิตเราจะกระโจนเข้าไปในเนื้อหาทันทีเลยว่า เขาว่าอะไรนะ แล้วก็เกิดความโกรธ ความเศร้า เรื่องราวต่างๆ ตามมา
ค่ะ เป็นแบบนั้นเลย
แต่ผู้ปฏิบัติในหมวดนี้จะไม่กระโจนเข้าไปในเนื้อหา แต่จะถอยกลับมาดูกระบวนการที่เกิดขึ้นแบบสดๆเลย อ๋อ การได้ยินเกิดขึ้นแล้วนะ อ๋อ ความรู้สึกไม่พอใจเกิดขึ้นตามมาแล้ว อ๋อ ใจมันเริ่มคิดปรุงแต่ง อยากจะโต้ตอบแล้ว การเห็นขั้นตอนพวกนี้เองครับ คือการตัดวงจรก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการเป็นนักแสดงที่ลงไปเล่นในละครชีวิตทันที มาเป็นผู้ชมที่นั่งดูอยู่ข้างเวที แล้วเห็นว่าละครเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มีกลไกอะไรบ้าง
ใช่เลยครับ ในเอกสารระบุว่าผู้ปฏิบัติจะต้องรู้เท่าทัน 3 ขั้นตอนสำคัญคือ 1. รู้จักอายตนะในและนอกที่กำลังทำงานอยู่
ค่ะ
2. รู้จักกิเลส หรือที่เรียกว่าสังโยชน์ที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยสิ่งเหล่านั้น เช่น อ๋อ ความขุ่นเคืองใจมันผูกติดขึ้นมาเพราะการได้ยินเมื่อกี้นี้เอง และ 3 ที่สำคัญที่สุดคือ รู้ด้วยปัญญาว่า จะละและป้องกันกิเลสตัวนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตได้อย่างไร ซึ่งก็คือการเห็นว่า ทั้งเสียง ทั้งหู ทั้งความรู้สึกขุ่นเคือง ทั้งหมดมันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น
เป้าหมายสูงสุดก็คือการเห็นความจริงของทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาทางประตูทั้ง 6 ว่า มันล้วนแต่ไม่เที่ยง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้ หรือก็คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
ครับ
พอเราเห็นความจริงแบบนี้ซ้ำๆกับทุกประสบการณ์ ความยึดมั่นที่ฝังแน่นว่า เราเห็นเสียงด่าของเรา ความคิดของเรา มันก็จะค่อยๆคคลายลงไปเองโดยธรรมชาติ
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่การไปบังคับจิตใจว่า ห้ามโกรธ เพราะนั่นยิ่งเป็นการสร้างความทุกข์ซ้อนขึ้นไปอีก แต่เป็นการใช้ปัญญาเข้าไปเห็นความจริงของกระบวนการ พอบ่อยๆเข้า จิตมันจะเรียนรู้และฉลาดขึ้นเองว่า การเข้าไปยึดถือนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย มีแต่จะสร้างความร้อนรนให้ตัวเอง วงจรแห่งทุกข์มันก็จะขาดไปเองโดยอัตโนมัติ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า จากการเจาะลึกในวันนี้ เรื่องที่ดูเหมือนเป็นแค่ประสาทสัมผัสทั้ง 6 มันได้กลายเป็นแผนที่ฉบับสมบูรณ์ที่ทำให้เราเข้าใจกลไกของจิตใจทั้งหมด และยังเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การสิ้นสุดของความทุกข์ได้อีกด้วย
ใช่ครับ
สฬายตนะไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของชีวิต แต่มันคือกรอบโครงสร้างทั้งหมดของโลกแห่งประสบการณ์ที่เราอาศัยอยู่เลย
ใช่ครับ และหัวใจสำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนสถานะและมุมมองของตัวเราเอง จากการเป็นทาสที่ถูกอารมณ์ซึ่งไหลบ่าเข้ามาทางประตูทั้ง 6 ครอบงำโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
ไปสู่ปราณกันนายทวารผู้มีสติปัญญากำกับอยู่เสมอ รู้ว่าอะไรกำลังจะเข้ามา ดีหรือร้าย แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้มันเข้ามาครอบครองบ้านของเราได้ง่าย ๆ มันคือการเปลี่ยนคุณภาพของการรับรู้ จากการรับรู้ที่นำไปสู่การสร้างทุกข์ ไปสู่การรับรู้ที่บริสุทธิ์ ที่นำไปสู่ความสงบและความสิ้นสุดของทุกข์
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากค่ะ จาก interface พื้นฐาน สู่สนามรบ และจบลงที่ประตูสู่สันติภาพ และเพื่อเป็นความคิดทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ในเมื่อข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ชี้ชัดว่า โลกทั้งหมดที่เราประสบนั้น ถูกนิยามและประกอบสร้างขึ้นผ่านประตูรับรู้ที่มีขีดจำกัดเพียง 6 ทางนี้เท่านั้น ลองจินตนาการดูสิคะ ว่าจะมีความจริงในรูปแบบอื่น หรือโลกในมิติอื่นที่ดำรงอยู่อย่างสมบูรณ์ แต่เราไม่สามารถรับรู้ได้เลย เพียงเพราะมันอยู่นอกเหนือ bandwidth ของระบบปฏิบัติการรับรู้ของมนุษย์ เหมือนกับที่สุนัขได้ยินเสียงที่เราไม่ได้ยิน หรือผึ้งเห็นแสงในแบบที่เรามองไม่เห็น โลกแบบไหนกันที่ดำรงอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา โดยที่เราไม่มีเครื่องมือที่จะตรวจจับมันได้เลย